จะรู้สึกว่าใช้มาห้าปีแล้วค่ะ
ใช้มาประมาณสี่ห้าปีแล้ว
จ้ะ
ไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้นะใช้มาประมาณสี่ห้าปีแล้ว
จ้ะจ้ะ สี่ห้า
ใช้ทีแรกจำได้ไหมว่า ใช้ยังไงหรือรู้จักได้ยังไงแบบไหนจำได้ไหม
<laughs> จำคนมาแนะนำไม่ได้จ้ะ
จำคนมาแนะนำไม่ได้แหละ <laughs> จำคนมาแนะนำไม่ได้ว่าเขาใครเป็นคนมาแนะนำแต่
<laughs> จำไม่ได้ ไม่รู้
ครั้งแรกที่ได้เจอปุ๊บ แม่ ลองใช้เลยไหม
ลองจ้ะ
ลองเลย
ลองเลย
เขามาแนะนำให้แม่ก็ลองใช้เลย
จ้ะจ้ะ
ใช้เยอะไหมใช้กับกี่ไร่กี่ต้นหรือใช้ไปกี่ชุดยังไง
ห้าหรือหกชุดอะจ้ะ
ห้าหรือหกชุด
ที่เขาให้ไว้จ้ะ
แล้วแม่ใช้กับทดลองใช้ลำไยไปกี่ต้นครั้งนั้นตอนนั้น
ประมาณร้อยห้าสิบต้นแปลงเช่า
ลองใช้
จ้ะลองใช้
ลองใช้กับลำไยไปร้อยห้าสิบต้นเป็นแปลงเช่า
จ้ะ
อ๋อแล้วฉีดพ่นไปแล้วปั้งหลังจากครั้งแรกที่ฉีดพ่นไปเนี่ย แม่รู้สึกว่าไอ้มันดีขึ้นหรือมันไม่ดีแบบไหนยังไงเมื่อไหร่ประมาณ
ประมาณมันดีประมาณห้าสี่เดือนห้าเดือนเริ่มขึ้นมาลูกมันเสมอแล้วลูกมันใหญ่ตอนที่มันคาท่าก็ใช้
เออ
ใช้มาตลอด
แล้วไอ้แปลงเช่านั้นร้อยห้าสิบต้นที่ทดลองเช่าได้ได้ไปขนาดไหนจำได้ไหม
ได้ไปยี่สิบตันยี่สิบตันจ้ะ
ยี่สิบตัน พอลองไอ้แปลงนั้นใช้ได้ดีปุ๊บก็เลย
ก็เลยเจ้าของกำลังใช้มาเรื่อยๆเป็นตัวเองจ้ะ
มาลองใช้ที่แปลงของตัวเองแล้ว ใช้ไอ้ตัวนี้ไปจากแปดร้อยต้นเนี่ย ถึงแสนไหม
ถึงแสนไหม
ถึงแสนบาทไหม
ถึงจ้ะถึงจ้ะถึง
ถึงนะ ไอ้แปลงแรกที่ใช้เลยนะเออตัวแปลงของเราเนี่ยแปลงของเราเนี่ยแปดร้อยต้นถึงประมาณประมาณประมาณแสนกว่า
จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะ
อ่ะประมาณแสนกว่าปุ๊บแต่ ผลผลิตจากเจ็ดสิบตันเป็น
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบตัน
จ้ะ
ปีนู้นปีนู้นตันละกี่บาทมั้งเมื่อสักสี่ปีที่แล้ว
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
จ้ะ
ไม่ใช่ตันนะกิโลละสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
กิโลละสี่สิบหนึ่งตันสี่หมื่น ได้ผลผลิตเพิ่มจากเจ็ดสิบเป็นร้อยยี่สิบกว่าเอากลมๆครับห้าสิบตันพอที่เพิ่มมา หลักล้านแน่อ่า
อืม
ใช้นี่ไปประมาณแสนกว่าบาทเพิ่มขึ้นมา เพราะอย่างอื่นเห็นแม่บอกว่าคือปุ๋ยทางดินหรือสิ่งต่างๆแม่ยังใช้ปกติเหมือนเดิมเลย
ใช้ปกติเหมือนเดิม
อ่าปุ๋ยทางดินใส่เหมือนเดิม
จ้ะ
อ่ายาฆ่าแมลงอะไรที่เป็นเราใช้เพื่อป้องกันเหมือนเดิม
จ้ะ
แต่เพิ่มค่าใช้จ่ายไอ้ตัวคู่นี้มาแต่มันไม่ใช่เป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายแล้วสิใช่ไหมเพราะผลผลิตที่ได้กลับมาปั้ง
จ้ะ
จากเจ็ดสิบปีแรกเป็นร้อยยี่สิบปีที่สองอ่ะ
ปีที่ปีที่ปีที่สามปีที่สามปีที่แล้วได้ ร้อยเจ็ดสิบตัน
ปีที่แล้วอ่ะปีที่แล้วเนี่ยที่ผ่านมาปีที่แล้ว
จ้ะ
ร้อยเจ็ดสิบตัน
จ้ะ
คงไม่ต้องบอกหรอกเนอะแม่ใช้มา สามสี่ ปีเนี่ยว่าแม่ถูกใจคู่นี้มากน้อยขนาดไหน
จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
อืม แม่เห็นว่าหนึ่งการใช้มันมีอะไรดีบ้างลำไยแม่เป็นยังไงบ้างแม่ลองเล่าที่ที่ใช้มาตลอดสี่ปี
ลูกเสมอกันจ้ะแล้วผิวเหลืองขึ้น
ลูกเสมอกัน ผิวเหลืองขึ้น
ลูกโตด้วย
ลูกโตด้วย size size ดี
จ้ะดีจ้ะ
อ่า
ใช้ดี
แล้วเป็นไงใบเบยต้นต้นเป็นยังไงบ้างแม่
ก็สวยเขียวใบก็เขียวงาม
ใบก็เขียวเนี่ยนะอย่างที่เห็นใช่ไหม
จ้ะ จ้ะจ้ะ
แล้วเนี่ยจริงๆแบบเนี่ยดูครับหลักฐานมันฟ้องครับว่าลูกมันเสมอจริงๆแต่ละพวงแต่ละพวงมันไอ้ไอ้ที่เขาร้องกันว่าอะไรเอ่อมีขี้ตามั่งมีลามั่งแม่เป็นไงมั่งของแม่เยอะไหม
<laughs> ขี้ตามันไม่ค่อยมีนะ
ขี้ตามันก็ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีถ้าตอนก่อนมันมีเยอะ
อ่าแต่ก่อนมีเยอะมากแต่เดี๋ยวนี้มันคือแทบแทบไม่มีเลยแต่มีมีแต่เล็กน้อย
เราไม่เคยใช้อ่ะ จ้ะ มีนิดน้อย
แล้วโรคแล้วแม่โรคที่เคยเป็นเคยเจอโรครานู่นรานี่หรืออะไรหรือศัตรูพืชอื่นๆแม่เห็นมันกวนแบบอย่างนี้ยังไงไหม
ลามันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่จ้ะ
ราไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ไม่ค่อยมี
คือโรคเนี่ยไม่ค่อยมีละ
จ้ะ
ขี้ตรงขี้ตาก็หายไป
จ้ะจ้ะขี้ตาก็หา
ใช่ไหมแม่แม่แต่งเยอะไหมเนี่ยต้นที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยตอนเนี้ยแม่แต่งเยอะไหมแต่งลูกไหม
ก็ แต่ง ก็ ไม่เท่าไหร่อ่ะช่อเล็กๆออกเฉย
เอาแต่ช่อเล็กๆออกเฉยๆไม่ค่อยได้แต่งมากถามจริงแม่ ใช้มาเนี่ยตลอดสี่ สามสี่ปีเนี่ยแม่รู้สึก happy ไหมกับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้
จ้ะ happy จ้ะ
happy มาก
จ้ะ happy มาก
happy มากคือถึงแม้จะจ่ายเพิ่มปีละ
ก็
เป็นแสน
มันก็คุ้ม
มันก็คุ้มนะไม่ไม่คุ้มได้ไงนะไม่คุ้มได้ไงอะ
<laughs>
<laughs> เนาะสี่สิบห้าสิบตันนะโอ้โหปีปีนึงแต่ไม่รู้ว่าปีนี้จะยังไงเพราะว่าปีนี้ยังไม่ได้เก็บจะเก็บอีกเมื่อไหร่แม่
จ้ะ ประมาณยี่สิบขึ้นไปจ้ะ
ยี่สิบขึ้นไป
จ้ะจ้ะ
เห็นแม่บอกว่าแปลงของแม่เนี่ย เขาเขาเหมาเรียบร้อยหมดแล้วเหรอ
จ้ะหมดเลย
เหมาตั้งแต่ตอนเป็นใบ
เป็นใบจ้ะ
เหมาตั้งแต่ตอนเป็นใบโลละกี่บาทตอนนั้น
สามสิบสามจ้ะ
สามสิบสาม สามสิบสามปีสำหรับปีนี้ก็ไม่ขี้เหร่หรอกแล้วเขา
<laughs>
กล้าเหมาตอนเป็นใบเนี่ยแสดงว่าเขาต้องเห็นต้นแม่เนี่ย
จ้ะ
ไม่ธรรมดาใช่ไหม
จ้ะจ้ะจ้ะ
ใช่ไหม
ต้นมันงาม
ต้นมันงาม